ตอนที่ 35 ของสะสม ชูหลินและต้าหยวนเดินทางมาถึงหมู่บ้านลู่ผิง ทั้งสองลงจากรถม้า จากนั้นชูหลินก็นำทางไปที่บ้านของเหวยเซียง โดยที่นางไม่ได้สอบถามเส้นทางกับผู้ใดเลย ราวกับว่าชูหลินเป็นคนที่นี่อยู่แล้ว เหวยเซียงในร่างของชูหลินเดินเข้าไปในบ้านของเหวยเซียงด้วยความลืมตัว นางพยายามเดินเข้าไปค้นหาตำราแพทย์ของท่านพ่อ โดยมีต้าหยวนคอยดูต้นทางให้อยู่นอกบ้าน สักพักชูหลินก็เดินออกมาด้วยสีหน้าเคร่งเครียด เป็นอย่างไรบ้าง เจอตำราแพทย์หรือไม่ ต้าหยวนถามโดยที่ยังไม่ทักเรื่องที่นางทำตัวเหมือนเจ้าของบ้าน ชูหลินส่ายหน้า ไม่มีเลย มันหายไปได้ยังไง ข้าจำได้ว่ามันเก็บไว้ในห้องตำรานี่ เจ้ารู้ได้ยังไง ต้าหยวนสงสัย แต่ชูหลินไม่ทันได้ตอบ เพราะมีคนมาขัดจังหวะ พวกเจ้าเป็นใครกันเหตุใดถึงเข้าไปในบ้านคนอื่นเช่นนี้ ฮั่นเชียงหรือชายที่เหวยเซียงเคยแอบหลงรัก เดินเข้ามาทักคนแปลกหน้า ก็ข้าเป็น ชูหลินเริ่มฉุกคิดได้ นางคิดในใจว่า ใช่จริงด้วย ร่างข้าในตอนนี้ไม่ใช่เหวยเซียงอีกแล้ว ชูหลินจึงเรียบเรียงคำพูดเสียใหม่ ข้าชื่อชูหลิน ข้าถือว่าเป็นลูกศิษย์คนหนึ่งของท่านหมอเหวยซู ข้ากะว่าจะมาขอยืมตำราแพทย์ของท่านอาจารย์เท่านั้น อย่างนี้นี่เอง แต่คงสายเกินไปแล้วละฮั่นเชียงกล่าว ทำไมล่ะ ชูหลินสงสัย มีข่าวว่าเหวยเซียงได้ตายไปแล้ว ดังนั้นญาติของเหวยเซียงจึงพากันแบ่งสมบัติ ข้าวของที่อยู่ในบ้านหลังนี้ได้ถูกขายไปบ้างแล้ว รวมถึงตำราเหล่านั้นด้วย ฮั่นเชียงเล่า อะไรนะ พวกเขามีสิทธิ์อะไร ชูหลินแสดงสีหน้าไม่พอใจ ยังไงพวกเขาก็เป็นญาติกัน ในเมื่อเวยเซียงไม่มีผู้สืบทอด ก็เป็นธรรมดาที่ทรัพย์สมบัติต้องตกเป็นของญาติของนางอยู่แล้ว ฮั่นเชียงกล่าว แล้วตำราแพทย์ล่ะ ชูหลินอยากรู้ ข้าได้ยินมาว่าท่านป้าของเหวยเซียงได้ขายตำราแพทย์ทั้งหมดให้กับพ่อค้าเหลียง ฮั่นเชียงเล่า แล้วพ่อค้าเหลียงเอาตำราเหล่านั้นไปทำอะไรงั้นหรือ หรือว่านำไปขายต่อ ชูหลินสงสัยเพราะพ่อค้าไม่ได้มีความรู้ทางการแพทย์ เห็นว่าตำราถูกเก็บสะสมในห้องตำราของพ่อค้า ได้ยินว่าเขาเป็นบัณฑิตมาก่อน พอเขาค้าขายเครื่องประดับจนร่ำรวย ก็เริ่มสะสมตำราต่างๆ ฮั่นเชียงกล่าว มีอะไรกันน่ะ ฮั่นเชียง ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร ข้าเห็นเจ้าคุยกับผู้หญิงคนนี้นานไปแล้วนะ เสี่ยวเหนียงรู้สึกหึงหวง นางบอกว่านางเป็นลูกศิษย์ของท่านลุง เห็นว่าจะมายืมตำราแพทย์ ฮั่นเชียงอธิบาย ข้าไม่เชื่อหรอก ผู้หญิงสวยๆอย่างเจ้าเนี่ยนะจะเป็นหมอ คงใช้ตำราแพทย์มาเป็นข้ออ้างแย่งสามีชาวบ้านละสิ เสี่ยวเหนียงระแวง ข้าเปล่านะ ชูหลินกำลังจะอธิบายต่อ แต่โดนพูดแทรก ชูหลินไม่ทำเช่นนั้นหรอกแม่นาง นางเป็นหูหยินของข้าเอง ต้าหยวนกล่าว งั้นก็แล้วไป เสี่ยวเหนียงรู้สึกโล่งอก ถ้าไม่มีอะไรแล้วข้าขอตัว ถึงชูหลินนั้นจะไม่ได้รู้สึกชอบฮั่นเชียงอีกแล้ว แต่นางก็ไม่ชอบเห็นเสี่ยวเหนียงแสดงท่าทีหึงหวงเช่นนี้ กลับกันเถอะฮั่นเชียง ข้าเริ่มรู้สึกคลื่นไส้แล้ว สงสัยอาการแพ้ท้องจะกำเริบ เสี่ยวเหนียงแสร้งทำตัวเหมือนไร้เรี่ยวแรง งั้นรีบไปกันเถอะ เจ้าควรพักผ่อนนะ เดี๋ยวเป็นลมเป็นแล้งไปจะว่ายังไง ฮั่นเชียงรีบประคองฮูหยินกลับบ้านหลังที่อยู่ข้างๆ เหวยเซียงในร่างของชูหลินมองตามหลังชายที่ตนเคยหลงรักเดินไปพร้อมกับผู้หญิงของเขา ซึ่งบัดนี้เขาได้มีทายาทสืบสกุลไปแล้ว พอนางตั้งสติได้ก็เลยว่า พวกเราไปกันเถอะ ไปไหนงั้นหรือต้าหยวนสงสัย บ้านพ่อค้าเหลียงอยู่ตรงด้านหน้าหมู่บ้านนี้เองเดี๋ยวก็ถึงแล้ว ชูหลินกล่าว ทำไมเจ้าถึงรู้จักหมู่บ้านนี้ดีนักล่ะ ทั้งๆที่เจ้าเป็นชาวแคว้นฝาง ต้าหยวนสงสัยมาก คือข้าเคยมาพร้อมกับอาจารย์ของข้า ท่านอาจารย์มักจะมาปรึกษาท่านหมอเหวยซูบ่อยๆ ท่านอย่าจับผิดข้าจะได้ไหม ชูหลินขี้เกียจอธิบาย ข้าก็แค่สงสัยเท่านั้น พวกเรารีบไปกันเถอะ ต้าหยวนกล่าว พอทั้งสองมาถึงบ้านของพ่อค้าเหลียง ต้าหยวนก็เคาะประตู พวกท่านมาหาใครไม่ทราบ พ่อบ้านเปิดประตูออกมาสอบถาม พวกเรามาขอพบพ่อค้าเหลียงเจ้าค่ะ ชูหลินกล่าว พวกท่านเป็นใครงั้นหรือ พ่อบ้านถามก่อนไปรายงานเจ้านาย ข้าเป็นลูกศิษย์ของท่านหมอเหวยซู อยากจะมาเจรจาขอซื้อตำราแพทย์คืนเจ้าค่ะ ชูหลินกล่าววัตถุประสงค์ งั้นเชิญท่านทั้งสองไปรอที่ห้องรับรองก่อน ข้าจะไปรายงานให้พ่อค้าเหลียงทราบ พ่อบ้านผายมือเชิญ รบกวนท่านแล้ว ชูหลินเดินเข้าไปพร้อมกับตาหยวน ผ่านไปสักพัก พ่อค้าเหลียงวัยกลางคนก็มาพบทั้งสองที่ห้องรับรอง ข้าไม่เคยเห็นพวกเจ้ามาก่อนเลย พวกเรารู้จักกันอย่างนั้นหรือ พ่อค้าเหลียงสงสัย ท่านนี้ชื่อต้าหยวนเป็นสหายของข้าเอง ส่วนข้าชื่อชูหลิน เป็นลูกศิษย์ของท่านหมอเหวยซู ข้าอยากจะขอเจรจาซื้อตำราแพทย์ของอาจารย์ข้าคืนได้หรือไม่ ชูหลินกล่าว ไม่ได้หรอกแม่นาง ตำรานั่นเป็นตำรามีค่า ข้าจะเก็บไว้จนถึงชั่วลูกชั่วหลาน พ่อค้าเหลียงปฏิเสธ ตำรานั่นจะมีค่าได้อย่างไรท่าน การเก็บตำราไว้มันมีค่าเพียงปึกกระดาษเท่านั้น วันใดวันหนึ่ง เมื่อมันตกไปอยู่กับคนที่ไม่เห็นคุณค่าของตำรา พวกเขาก็จะทิ้งขว้างพวกมันราวกับเป็นเพียงเศษขยะชิ้นหนึ่ง แต่สำหรับข้านั้น ข้านำตำราเพื่อนำมาศึกษาหาความรู้ทางการแพทย์ และสามารถนำความรู้ไปใช้รักษาคน หรือใช้ในการสั่งสอนหมอรุ่นหลังได้ มันจะไม่มีประโยชน์มากกว่าการตั้งโชว์อย่างนั้นหรือ ชูหลินไม่เห็นด้วย ข้าซื้อมาแพง พ่อค้าเหลียงไม่สนใจ เท่าไรข้าจะให้2 เท่า ต้าหยวนกล่าว ข้าไม่ต้องการอาจ พ่อค้าเหลียงส่งสายตาหวานยิ้มใส่ชูหลิน แล้วเจ้าต้องการอะไร ต้าหยวนสงสัย ข้าพอใจสาวงามผู้นี้ เจ้ายอมมาเป็นอนุภรรยาของข้าหรือไม่ พ่อค้าเหลียงกล่าวยิ้มๆแล้วมองชูหลินตั้งแต่หัวจรดเท้า สามีของข้าชื่อหยางต้วน เขาเป็นคนขี้หึงมาก ท่านอย่ายุ่งกับข้าเลยดีกว่า ชูหลินขู่ น่าเสียดาย ถ้าเช่นนั้นข้าก็ไม่อาจมอบตำราให้เจ้าได้ พ่อค้าเหลียงกล่าว งั้นข้าขอคัดลอกตำราได้หรือไม่ ข้าใช้เวลาไม่นานนักหรอก ชูหลินยื่นข้อเสนอ ไม่ได้ เชิญพวกท่านกลับไปเสียเถิด พ่อค้าเหลียงไม่ยอมให้ความช่วยเหลือ ท่านเคยเป็นบัณฑิตมาก่อน ท่านลองไตร่ตรองบ้างสิเจ้าคะ หากข้าได้เรียนรู้วิชาทางการแพทย์ ข้าจะสามารถรักษาผู้คนได้ตั้งมากมาย ได้โปรดให้ข้ายืมตำราด้วยเถิด ชูหลินพยายามขอร้องดีๆ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับข้าเสียหน่อย พ่อค้าเหลียงไม่สนใจ ต้าหยวนฟังมานานจนหมดความอดทน เขาใช้ดาบจ่อไปที่คอท่านพ่อค้าทันที อะไรกัน นี่เจ้าจะปล้นข้าเลยอย่างนั้นหรือ ข้าจะไปแจ้งทางการมาจับเจ้า พ่อค้าเหลียงเมียวันข้อ จะทันได้ไปฟ้องหรือเปล่า ท่านอาจตายตรงนี้ ต้าหยวนกล่าวเสียงเย็น ก็ได้ก็ได้ข้ายอมแล้ว แต่ข้ามีข้อแม้ ข้าให้ตำราจะเพียงเล่มเดียวเท่านั้น พ่อค้าเหลียงกล่าว ก็ได้เจ้าค่ะ ชูหลินคิดว่าขอแค่เจอตำราเล่มที่มีบันทึกเกี่ยวกับการแก้พิษเพียงหลับก็เพียงพอแล้ว ข้าจะให้เวลาเจ้าเพียงหนึ่งชั่วยามเท่านั้น หากเจ้าไม่เจอตำรา เจ้าก็ออกไปได้เลย และห้ามกลับมาหาข้าอีก พ่อค้ากล่าวเงื่อนไข เจ้าค่ะ ชูหลินคิดว่าตำราน่าจะหาได้ง่าย ต้าหยวนจึงยอมวางดาบลง แล้วพาชูหลินเข้าไปในห้องตำราของพ่อค้าเหลียง พอทั้งสองเปิดประตูตำราเข้าไปเท่านั้นแหละ ทั้งสองถึงกับอึ้ง โห ตำราเยอะขนาดนี้ แล้วตำราแพทย์อยู่ที่ไหนน่ะ ชูหลินนึกไม่ถึงว่าท่านเศรษฐีจะสะสมตำราเยอะมากมายขนาดนี้ ชั้นวางตำรามีตั้ง50แถว ส่วนตำราก็มีเป็นพันเล่ม พวกเจ้าต้องหาเอง เพราะความจริงแล้วข้าก็จำไม่ได้ว่าได้เก็บตำราพ่อเจ้าไว้ที่ไหน ท่านพ่อค้าเหลียงกล่าว ยังไงก็ขอบคุณเจ้าค่ะ ข้าจะรีบหาเดี๋ยวนี้ ชูหลินไม่ยอมแพ้ แต่ทว่าทั้งสองก็หาไปเรื่อยๆ หายังไงก็หาไม่เจอเสียที จนทำให้ชูหลินถึงกับคุกเข่าเพราะเริ่มท้อ ประกอบกับตอนนี้นางรู้สึกลนลานมาก เพราะมันจะใกล้ครบหนึ่งชั่วยามแล้ว ตาหยวนก็พยายามหาจนถึงที่สุดแล้ว เขาเองก็หาไม่เจอเพราะตำรานั้นมีมหาศาลมาก ต้าหยวนเห็นชูหลินคุกเข่ากับพื้น เขานึกว่านางเป็นอะไรไป จึงจะเข้าไปดูอาการของนาง แต่พอนางหยิบป้ายหยกของเหวยเซียงออกมา และกำลังจะภาวนาอะไรบางอย่าง ต้าหยวนจึงแอบอยู่หลังฉาก ตำแหน่งพอได้ยินเสียงของชูหลิน ท่านพ่อเจ้าคะ ได้โปรดช่วยลูกด้วย ฝ่าบาททรงมีภัยถูกวางยาพิษ ลูกจำเป็นต้องใช้ตำราของท่านพ่อจริงๆ ท่านพ่อช่วยดลจิตดลใจให้ลูกพบตำราแพทย์ด้วยเถิดเจ้าค่ะ ชูหลินกล่าวเบาๆ เหมือนท่านหมอเหวยซูจะรับรู้ เพราะอยู่ดีๆตำราของท่านหมอก็ตกลงมาจากชั้นเอง จนทำให้เหวยเซียงในร่างของชูหลินถึงกับขนลุก ตาหยวนเห็นชูหลินกำลังตะลึง เขาก็เลยเดินไปหยิบตำราดังกล่าวขึ้นมาดู แล้วยื่นให้กับชูหลิน ชูหลินตั้งสติรีบเปิดอ่าน พอเจอหน้าที่ต้องการก็เลยว่า นี่ไงตำราเล่มนี้แหละ ขอบคุณท่านพ่อ เอ้ย ท่านอาจารย์เจ้าค่ะ งั้นพวกเราออกไปกันเถอะ ต้าหยวนไม่อยากอยู่ในห้องตำรานาน ชูหลินกอดตำราไว้แน่น แล้วออกไปหาท่านพ่อค้าเหลียง แต่ทว่าท่านพ่อค้ากลับวางอุบาย เขาได้ไปแจ้งทางการ โดยกล่าวหาว่าชูหลินและต้าหยวนเป็นโจร ทำให้ต้าหยวนต้องรีบจูงมือชูหลินวิ่งหลบหนีเข้าป่า บ้าจริง พวกเราเสียรู้เข้าจนได้ พ่อค้าเหลียงหาวิธีถ่วงเวลาเพื่อแจ้งทางการให้มาจับพวกเรา และต้าหยวนก็กล่าวอีกว่า แต่นับว่าโชคดีที่เจ้าเจอตำรานั่นแล้ว นั่นสินับว่าฝ่าบาททรงมีบุญญาธิการ ข้าต้องรักษาพระองค์ให้จงได้ ชูหลินกล่าวอย่างมุ่งมั่น ตอนนี้พวกเรายังออกจากป่าไปไม่ได้ คงต้องค้างแรมในป่าแห่งนี้ เจ้านอนเถิดเดี๋ยวข้าเฝ้ายามให้ ต้าหยวนกำลังก่อกองไฟ จะดีหรือ ชูหลินไม่อยากเอาเปรียบ คอยผัดกันก็ได้ ต้าหยวนกล่าว งั้นถ้าท่านไม่ไหวเมื่อไหร่ เรียกข้าได้เลยนั้นต้าหยวน ชูหลินขอตัวนอนก่อน ในระหว่างที่ชูหลินนอนหลับ ตาหยวนเข้าไปดูนางใกล้ๆ เขากำลังจะจับปลอยผมของหญิงสาว แต่ก็ต้องตกใจ เพราะชูหลินนอนละเมอว่า ขนาดข้าได้ย้ายมาอยู่ในร่างหญิงงามแล้ว ข้าก็ยังอาภัพเรื่องคู่ แต่ไม่เป็นไร เพราะในที่สุดข้าก็ได้เป็นหมอหลวงหญิงแล้ว ดังนั้นข้าเหวยเซียงผู้นี้จะใช้ความรู้ทางการแพทย์ของตระกูลเหวยให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะเจ้าคะท่านพ่อ ต้าหยวนทำได้เพียงพูดพึมพำเบาๆ เจ้าคือเหวยเซียงจริงๆงั้นหรือ ดวงวิญญาณของเจ้าย้ายมาอยู่ในร่างของชูหลินจริงๆงั้นหรือ ใช่แล้วข้าคือเหวยเซียง ชูหลินยังคงละเมออยู่อย่างนั้น เช้าวันรุ่งขึ้น ชูหลินตื่นขึ้นมาก็ไม่พบต้าหยวน ท่านอยู่ที่ไหนนะต้าหยวน ชูหลินตกใจเมื่อพบว่าตนนอนอยู่คนเดียว เฮ้ย โจรสาวอยู่นี่ ข้าเจอตัวแล้ว มือปราบตะโกนบอกเพื่อน ต้าหยวน นี่เจ้าทิ้งข้าอย่างนั้นหรือ ชูหลินนึกไม่ถึง โจรสาวคนนี้สวยซะด้วย น่าเสียดายไม่น่าเป็นโจรขโมยตำราเลยจริงๆ เพื่อนมือปราบตะลึงในความงามของชูหลิน ปล่อยข้าไปเถิดท่านมือปราบ ชูหลินขอร้อง สักพักสองมือปราบก็ถูกต้าหยวนใช้สันดาบฟาดไปที่ต้นคอของพวกเขาจนสลบไป ข้านึกว่าท่านทิ้งข้าไปเสียแล้ว ชูหลินรู้สึกโล่งอก ข้าไปหาผลไม้ให้เจ้านี่ไงล่ะ กินซะสิ พวกเราต้องรีบเดินทางต่อแล้ว ต้าหยวนยื่นลูกท้อให้ แล้วเรื่องคดีลักตำราแพทย์นั่นล่ะ ชูหลินกังวล ข้าแอบไปตกลงกับท่านพ่อค้าเหลียงมาแล้ว สรุปว่าเขายอมความ ต้าหยวนกล่าว ทำไมยอมง่ายนักล่ะ ชูหลินสงสัย อย่าถามเลย รีบไปกันเถอะ ต้าหยวนกล่าวตัดบท ชูหลินจึงได้ไปนั่งรถม้าเตรียมออกเดินทางกลับเมืองหลวง ส่วนทางด้านพ่อค้านั้นทำได้เพียงยอมสละตำราแพทย์ให้กับชูหลิน ทั้งนี้เพราะต้าหยวนหรือองค์ชายรองทรงแอบเผยตัวให้กับท่านเจ้าเมืองลู่ผิงรู้ตัวตนที่แท้จริง ท่านเจ้าเมืองจึงไปเกลี้ยกล่อมให้ท่านเศรษฐียอมความและยอมรับค่าตำราแพทย์แต่โดยดี เพื่อไม่ให้ติดค้างกัน ในระหว่างที่นั่งรถม้าด้วยกัน ต้าหยวนก็ตะโกนถาม ที่เจ้าบอกกับท่านพ่อค้าว่าเจ้ามีสามีชื่อหยางต้วน แสดงว่าเจ้ายังคงรักองค์ชายรองอยู่สินะ ท่านอย่าเข้าใจผิด ข้าก็แค่พูดเพื่อเอาตัวรอดเท่านั้นเอง ชูหลินมีอาการหน้าแดงอย่างเห็นได้ชัด ต้าหยวนหันไปมองนางแวบหนึ่ง พอเห็นหญิงสาวหน้าแดงก่ำก็เลยหันกลับไปแอบยิ้มขำ และแล้วชูหลินและต้าหยวนก็เดินทางมาถึงเมืองหลวง ชูหลินไม่ยอมพัก นางรีบเข้าเฝ้าฝ่าบาทเพื่อตรวจพระอาการก่อนที่จะทำการรักษาในลำดับต่อไป